เสียงธรรมจากบ้านแสงอรุณ ตอน พรจากแม่ ชีวิตน้องพร พรจากพระอรหันต์ อีพร อีลูกไม่รักดี มึงทำให้ครอบครัวของกูมีปัญหา วันไหนมึงมีครอบครัว ขอให้ครอบครัวมึงชิบหาย อย่าได้มีความสุขความเจริญ คำแช่งของแม่ในวันนั้น ทำให้ชีวิตน้องพรและครอบครัวประสบวิบากกรรมต่างๆในชีวิต เพราะความโกรธจึงทำให้ท่านจึงขาดสติ พลั้งปากออกมา พรนั้นจึงตามมาส่งผลกับชีวิตของเธอจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าเธอจะทำมาหากินอะไร ชีวิตของเธอก็ไม่ประสบกับความสำเร็จ ความสุขความเจริญในชีวิต มีครอบครัวก็หาความสุขไม่ได้ ชีวิตของเธอเหมือนตกนรกทั้งเป็น หลายปีก่อน ได้รู้จักน้องพร เธอเดินทางมาเพื่อขอคำแนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิต หลังจากพูดคุยกัน ทำให้ทราบเรื่องราวชีวิต น้องพร หน้าตาสะสวย เป็นที่หมายปองของชาย ชีวิตเธออาภัพครอบครัวหาความสุขไม่ได้ ชีวิตน้องพร น้องพรเกิดในครอบครัวยากจน พ่อแม่มีอาชีพรับจ้าง เธอมีน้องสามคน ฐานะครอบครัวยากจน คุณพ่อตัดสินใจเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว คุณพ่อกู้มาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เมื่อคุณพ่อไม่อยู่ เธอและน้องอาศัยอยู่กับแม่ตามลำพัง ทุกเดือนคุณพ่อส่งเงินกลับบ้านมาให้คุณแม่นำไปใช้หนี้ ท่านกลับนำเงินไปดื่มเหล้าเมาเช้าเมาเย็น เธอทำหน้าที่ดูแลน้องแทนคุณแม่ ทำให้เธอไม่มีโอกาสไปโรงเรียน เธออยากไปโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่น แต่ไม่มีคนดูแลน้อง เงินที่คุณพ่อส่งมาแม่ก็เอาไปทิ้งลงขวดเหล้า เธอแอบคิดน้อยใจที่แม่ไม่สนใจเธอกับน้อง วันๆเอาแต่ดื่มเหล้าไม่เมาไม่กลับ เมื่อครบกำหนดสองปี คุณพ่อเดินทางกลับมาถึงบ้าน พ่อถามแม่ว่า เงินที่ส่งมาเอาไปใช้อะไร ทำไมไม่มีเงินเหลือ แม่ตอบพ่อไม่ได้ จึงถามความจริงจากเธอ ความน้อยเนื้อต่ำใจที่คุณแม่ทิ้งให้เธอและน้องไม่ได้เรียนหนังสือ เธอจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อฟัง เมื่อท่านทราบเรื่อง ทำให้ท่านบันดาลโทสะ ท่านทั้งตบทั้งตี ทั้งศอกทั้งเข่า ไม่ต้องอธิบายให้มาก แม่กลายเป็นกระสอบทรายให้พ่อระบายความแค้น เงินทองที่ท่านอุตส่าห์ตรากตรำทำงานหวังเก็บเงินมาปลูกบ้านสักหลังให้ลูก หลบแดดหลบฝน ทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ คืนนั้นบ้านเหมือนถูกไฟไหม้ เสียงพ่อแม่ทะเลาะกันเหมือนจะฆ่ากันให้ตาย แม่โกรธเธอมาก ท่านแค้นลูกสาว ทำให้ถูกสามีตบทั้งตีทั้งศอกทั้งเข่า ท่านชี้หน้าแช่งน้องพรว่า อีพร อีลูกไม่รักดี วันนี้มึงทำให้กูโดนพ่อตบ ตี ครอบครัวกูเดือดร้อนหาความสุขไม่ได้ มึงจำไว้วันไหนที่มึงมีครอบครัว กูขอสาปแช่งให้ครอบครัวมึงอย่าได้มีความสุข ขอให้ครอบครัวมึงชิบหาย แม้สิ่งที่เธอพูดจะเป็นความจริง คำพูดของเธอทำให้แม่เดือดร้อน พ่อหันมาดื่มเหล้าเมาทุกวัน พอเมาได้ที่ พ่อกับแม่จะมีปากเสียงตบตีกัน ถึงเรื่องที่ผ่านมา วันเวลาผ่านไป น้องพรโตเป็นสาว หน้าตาสาสวยเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ แตกเนื้อสาวได้ไม่นาน เธอหอบผ้าหนีตามชายคนรักเข้ากรุงเทพ สร้างความอับอายให้พ่อแม่ พรเก่าที่แม่ให้ไว้ยังไม่ส่งผล เธอสร้างกรรมใหม่ขึ้นมา ลูกสาวหอบผ้าหนีตามผู้ชาย มีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน นำความอับอายขายหน้ามาให้ เวลามีคนถามถึงน้องพร พ่อแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ท่านกร่นด่าสาปแช่งน้องพร มีลูกก็ไม่รักดีเห็นผู้ชายดีกว่าพ่อแม่ ทั้งพรเก่าพรใหม่ ความรักหนุ่มสาวช่วงแรกมีความสุข เธอมีพยานรักด้วยกันสามคน ลูกทุกคนเป็นผู้หญิง กรรมออกดอกออกผลแล้วครับ เธอกำลังรับกรรมที่เธอเคยทำไว้กับพ่อแม่ เธอและสามีช่วยกันทำมาหากิน มีเงินเก็บ ซื้อบ้านในกรุงเทพหนึ่งหลัง พรจากแม่ตามมาส่งผล สามีเริ่มทำตัวห่าง แอบไปมีเมียน้อย ทำให้ชีวิตครอบครัวพบกับความทุกข์ เธอกินน้ำตาต่างข้าว กล้ำกลืนฝืนทน ความรักสามีและลูก เธอยอมบากหน้าไปหาเมียน้อย ขอร้องเมียน้อยให้เลิกยุ่งกับสามี พร้อมทั้งเล่าชีวิตเธอและลูกให้เมียน้อยฟัง ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่สามีนำความทุกข์มาให้ สามีนอกใจตัวเองก็ตั้งท้อง ปัญหาชีวิตเข้ามารุมเร้า เธอตัดสินใจทำแท้งลูกในท้อง หากปล่อยให้ลูกเกิดมาคงไม่มีปัญญาเลี้ยงดู ลูกสามคนยังเลี้ยงแทบไม่ไหว เธอทำแท้งถึงสี่ครั้ง ทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่ แค่เริ่มต้นชีวิตเธอยังทุกข์ขนาดนี้ ลูกสาวคนโตอายุสิบสาม ทุกเช้าเธอตื่นไปซื้อของมาขาย ปล่อยให้สามีดูแล กลับเข้าบ้าน เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของสามีกับลูกสาว มักจะนอนกอดกัน ทำท่าทางเหมือนคนรัก เธอเฝ้าสังเกต เห็นความเปลี่ยนแปลงสามีกับลูกสาว เธอจับได้ว่าสามีกับลูกสาวได้เสียกันเพราะความใกล้ชิด หรือจะเป็นเพราะคำสาปแช่งของแม่ ชีวิตเธอมันดูมืดมนไปหมด เธอเฝ้าครุ่นคิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกหนอ ความทุกข์ที่อยู่ในอกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก บอกใครก็ไม่ได้ นี่ก็ผัว นี่ก็ลูก จะทำยังไงดี สามีกับลูกสาวทำความบัดสีไม่อายเธอ เวลาเขาอยากจะร่วมหลับนอนกัน เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานสมสู่กัน ไม่รู้ผีห่าซาตานตนไหนมาสิงทั้งสองคน ให้ทำกรรมชั่วช้าได้ถึงเพียงนี้ หากใครรู้ว่าแม่กับลูกสาวมีผัวคนเดียวกัน จะคิดกันยังไง ลูกสาวตั้งท้อง เธออายุเพียงสิบสามปี หากลูกออกมาจะเป็นยังไง พ่อพาลูกสาวไปทำแท้ง สร้างเวรสร้างกรรมเข้าไปอีก ชีวิตครอบครัวประสบกับความเลวร้ายถึงเพียงนี้ เธออดทนสู้ ดูแลลูกสาวคนกลางอายุเก้าขวบ คนเล็กอายุสามขวบ วันหนึ่ง ลูกสาวคนโตบอกกับเธอว่าต้องการจะดูแลน้องสองคนกับพ่อ ลูกสาวขอร้องให้แม่ออกไปจากชีวิต หากเราตกอยู่ในสภาพเดียวกับน้องพร เราจะรู้สึกเช่นไร เธอตัดสินใจหย่าขาดกับสามี ยกบ้านและลูกอีกสองคนให้สามีดูแล เธอกลับมาดูแลพ่อกับแม่ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตน้องพร แนะนำให้สวดมนต์ หาเวลาปฏิบัติธรรม แก้ไขวิบากกรรมในชีวิต ขอขมากรรมจากพ่อแม่และลูกที่เสียชีวิต ลำพังจะหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังขัดสน หากไปเข้ากรรมฐานจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าอยู่ อาจารย์แนะนำให้ทำความดี เธอบอกไม่มีเวลา แม้จะสงสาร แต่ไม่อาจจะช่วยเธอได้ คงต้องปล่อยให้เธอก้มหน้ารับผลกรรมไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ดังพุทธพจน์ที่ว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ในอนาคต เธอจะเป็นโรคเครียด เป็นมะเร็งมดลูก ทุกท่านคงจะเห็นแล้วว่า ลูกคนไหนทำให้พ่อแม่เสียใจ ล่วงเกินท่านทั้งสอง ท่านทำมาหากินไม่ประสบความสำเร็จ ขอท่านมีสติคิด ก่อนจะพูด ไม่เช่นนั้นท่านอาจทุกข์ คำพูดของท่านเอง ปลาหมอตายเพราะปาก ขอน้อมอุทิศบุญกุศลให้ครอบครัวน้องพร พบกับความสุข วิบากกรรมที่อยู่ลดน้อยถอยลง บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทอธิษฐานขออโหสิกรรม ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม กรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพเทวานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ สาธุ บทกรวดน้ำ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลผลบุญจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ไม่ว่าท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม โปรดอนุโมทนาบุญร่วมกับข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ